สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องบินรบราฟาลความภาคภูมิใจของฝรั่งเศส ซึ่งเริ่มพัฒนาในช่วงทศวรรษ 1980 และใช้เวลาประมาณ 15 ปีจนเสร็จสมบูรณ์ในปี 1995 แม้ว่าจะเคยถูกเย้ยหยันว่าเป็นเครื่องบินรบฝรั่งเศสที่ไม่มีใครต้องการ เนื่องจากความล้มเหลวในการขายในตลาดต่างประเทศ แต่หลังจากสงครามยูเครนในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา มันกลับกลายเป็นเครื่องบินรบที่ขายดีเป็นอันดับ 2 รองจาก F-35 ในปี 1975 หลังจากที่เครื่องบินมิราจ F-1 แพ้ให้กับ F-16 ในการแข่งขันประมูลเครื่องบินรบรุ่นต่อไปของนาโต รัฐบาลฝรั่งเศสได้เร่งพัฒนาเครื่องบินรบมิราจ 2000 และสรุปว่าในอนาคตจำเป็นจะต้องมีเครื่องบินรบที่มีความสามารถในการรบได้ทุกสภาพอากาศ สามารถใช้งานขีปนาวุธได้หลากหลาย มีความสามารถในการบรรทุกขีปนาวุธขนาดใหญ่ และมีความคล่องตัวสูง หลังจากนั้นฝรั่งเศสได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาเครื่องบินรบร่วมกับนาโต แต่เมื่อความคิดเห็นไม่ตรงกันจึงถอนตัว และเริ่มพัฒนาเครื่องบินต้นแบบ ACX อย่างเป็นเอกเทศในเดือนเมษายน 1984 ซึ่งนำไปสู่การกำเนิดของเครื่องบินรบราฟาลฝรั่งเศสไม่มีกำลังในการพัฒนาเครื่องบินรบเฉพาะทางและจัดสรรเครื่องบินจำนวนมากในแนวรบเหมือนสหรัฐอเมริกาหรือรัสเซีย จึงมีนโยบายทางทหารที่มุ่งเน้นพัฒนาเครื่องบินรบเพียงรุ่นเดียวที่สามารถทำภารกิจได้หลากหลายที่สุด และมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการได้อย่างอิสระ ด้วยเหตุนี้เองความต้องการที่กองทัพเรือและกองทัพอากาศฝรั่งเศสกำหนดก็คือ ความสามารถในการครองความเป็นเจ้าทางอากาศ ความสามารถในการป้องกันทางอากาศ หรือการสกัดกั้น ความสามารถในการลาดตระเวน ความสามารถในการสนับสนุนทางอากาศในระยะประชิด CAS ความสามารถในการเล็งเป้าหมายที่เคลื่อนที่ และสามารถโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ และโจมตีทางเรือ ความสามารถในการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ การเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศแบบ buddy buddy และสามารถปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน และสามารถทำการรบได้ทั้งกลางวันและกลางคืนในสภาพอากาศที่เลวร้ายสำหรับการเติมเชื้อเพลิงแบบ buddy buddy นั้นทางช่องได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศไว้แล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ ท่านผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ กล่าวคือเป้าหมายคือการพัฒนาเครื่องบินรบเพียงรุ่นเดียวที่สามารถทดแทนเครื่องบินรบที่กองทัพฝรั่งเศสใช้งานอยู่ทั้งหมดนั่นก็คือ Jaguar Mirage F1C Mirage 2000 F8 Crusader Etendard และ Super Etendard นอกจากนี้ตามนโยบายของฝรั่งเศสที่ว่าไม่พึ่งพาประเทศอื่นในเรื่องอาวุธ จึงตัดสินใจที่จะพัฒนาทุกส่วนประกอบของเครื่องบินรบด้วยตัวเอง ทั้งลำตัว ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบิน ระบบขับเคลื่อน ระบบเครื่องยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ เครื่องบินรบราฟาลซึ่งใช้ปีกสามเหลี่ยมและปีกขนาดได้ทำการบินครั้งแรกในวันที่ 4 กรกฎาคม 1986 ในการบินครั้งแรกนี้สามารถขึ้นได้ถึงความสูง 36,000 เมตร ทำความเร็วได้ถึง 1.3 มัค และแสดงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมโดยสามารถหยุดได้ภายในระยะเพียง 300 เมตรเมื่อลงจอด อย่างไรก็ตามในการบินครั้งแรกนั้น เนื่องจากเครื่องยนต์ M88 ยังพัฒนาไม่เสร็จสมบูรณ์ จึงต้องใช้เครื่องยนต์ F404 GE 400 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ในเครื่องบิน FA-18 Hornet สำหรับการบินครั้งแรก หลังจากเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ F88 ซึ่งพัฒนาเสร็จในเดือนพฤษภาคม 1990 ในการทดสอบได้แสดงความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงแบบโดยไม่ต้องใช้สันดาปท้าย โดยทำความเร็วได้ถึง 1.4 มัค เมื่อกำแพงเบอร์ลินล่มสลายในปี 1989 และสหภาพโซเวียตล่มสลายในเดือนธันวาคม 1991 ทำให้สงครามเย็นสิ้นสุดลง รัฐบาลฝรั่งเศสจึงได้ตัดลดงบประมาณโครงการเครื่องบินรบราฟานี้ส่งผลให้การพัฒนาเครื่องบินรบราฟาล่าช้าออกไป และจำนวนการผลิตลดลงจากแผนเดิม ทำให้ราคาของเครื่องบินรบราฟาเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก ทีนี้เรามาดูคุณลักษณะของเครื่องบินรบราฟากันค่ะ เครื่องบินรบราฟามีหลายรุ่นได้แก่รุ่น M สำหรับใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบิน รุ่น C แบบที่นั่งเดี่ยว และรุ่น B แบบ 2 ที่นั่ง ราฟาถูกพัฒนาโดยเน้นที่ความคล่องตัวในการบิน โดยมีลักษณะเด่นคือใช้ปีกสามเหลี่ยม และติดตั้งปีกขนาดแบบติดตั้งชิด ซึ่งช่วยให้เครื่องบินบินขึ้นในแนวดิ่งได้ดี เช่นเดียวกับ F-16 ราฟาถูกออกแบบมาให้มีความไม่เสถียรโดยตั้งใจ จึงต้องติดตั้งระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัล Fly by Wire เพื่อรักษาความเสถียร นอกจากนี้ปีกขนาดยังสามารถใช้ในการลดความเร็วขณะลงจอด โดยสามารถลดความเร็วลงได้ถึง 213 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยเฉพาะการผสมผสานระหว่างปีกขนาดกับปีกสามเหลี่ยมนั้น แม้ว่าลำตัวของราฟาจะไม่ใหญ่มาก แต่ก็สามารถรับประกันความคล่องตัวที่ปลอดภัยแม้อยู่ในมุมปะทะสูง ขนาดบรรทุกอาวุธจำนวนมาก ซึ่งเป็นการออกแบบที่สำคัญที่ทำให้ราฟาสามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีที่ซับซ้อนได้ ด้วยการออกแบบนี้ราฟาซึ่งมีน้ำหนักประมาณ 10 ตัน สามารถติดตั้งอาวุธได้ถึง 14 จุด โดยราฟา M มี 13 จุด มีการบรรทุกอาวุธได้ถึง 9 ตัน ซึ่งใกล้เคียงกับน้ำหนักของตัวเครื่อง ความสามารถในการบรรทุกอาวุธของราฟานั้นน่าประทับใจมากเมื่อเทียบกับ FA-18C แล้ว ราฟามีขนาดเล็กกว่าทั้งความกว้างและความยาวประมาณ 2 เมตร และมีน้ำหนักตัวเบากว่ามาก แต่มีน้ำหนักขึ้นบินสูงสุดใกล้เคียงกัน และเมื่อเทียบกับ Eurofighter แม้ว่าจะมีแรงขับน้อยกว่า แต่กลับมีน้ำหนักขึ้นบินสูงสุดมากกว่าถึง 1 ตัน ด้วยความสามารถในการบรรทุกที่โดดเด่นและระบบปฏิบัติการอเนกประสงค์ที่ทันสมัย ราฟาได้รับการประเมินที่ดีในฐานะเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่มีความสามารถและความอยู่รอดสูง สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งการโจมตีภาคพื้น การครองความเป็นเจ้าทางอากาศและการสกัดกั้นในเที่ยวบินเดียวกัน ราฟาติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน M88 2 เครื่อง แต่ละเครื่องใช้แรงขับสูงสุด 16,400 ปอนด์ รุ่นล่าสุดของเครื่องยนต์ M88 คือ M88 4E ซึ่งเริ่มใช้งานในปี 2012 นอกจากนี้ตั้งแต่ปี 2012 ได้มีการติดตั้งเรดาร์ RBE2AA AESA ทำให้สามารถทำการรบอากาศพิสัยใกล้และภารกิจสกัดกั้นพิสัยไกล รวมถึงตรวจจับและติดตามเป้าหมายทางอากาศได้หลายเป้าหมาย แม้ในสภาวะที่มีการรบกวนสัญญาณอย่างรุนแรงจากฝ่ายตรงข้าม สามารถสร้างแผนที่3มิติแบบเรียลไทม์แม้ในพื้นที่ที่ไม่มีข้อมูลมาอยู่ก่อน และด้วยระยะการตรวจจับที่เพิ่มขึ้นทำให้สามารถใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลเมเทียร์ได้ เป็นที่ทราบกันดีว่าเรดาร์นี้มีความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันถึง 10 เป้าหมายในระยะ 100 กิโลเมตร และสามารถเข้าปะทะได้ถึง 8 เป้าหมาย ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบิน FSO ที่พัฒนาขึ้นเป็นการผสมผสานระหว่าง IRST และ CCDTV เมื่อมองเครื่องบินราฟาจากด้านหน้า ส่วนกลมๆทางด้านซ้ายคือ IRST และส่วนสี่เหลี่ยมทางด้านขวาคือ CCDTV โดยพื้นฐาน IRST ทำงานเหมือนเรดาร์อินฟราเรด ส่วน CCDTV คือกล้องดิจิตอลที่มีระยะการตรวจจับไกลมาก โดยทั่วไปเมื่อ IRST หรือเรดาร์ระบุทิศทางของเป้าหมายได้แล้ว CCDTV จะสามารถระบุประเภทของเป้าหมายได้แม้จากระยะไกล CCDTV ที่ติดตั้งในเครื่องบินรบมีความละเอียดสูงมากจนสามารถระบุรุ่นของเครื่องบินคู่ต่อสู้ได้แม้จากระยะ 40-50 กิโลเมตร แต่ไม่สามารถใช้งานได้ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศเลวร้าย ในกรณีนี้จะใช้ฟังก์ชัน FLAIR ของ IRST แทนเพื่อตรวจสอบภาพของเป้าหมายในระยะใกล้ ระบบ FSO ที่ติดตั้งในราฟาใช้ IRST และ CCDTV เพื่อให้ความสามารถในการตรวจจับและระบุศัตรูจากพิสัยไกล วัดระยะด้วยเลเซอร์กับเป้าหมายทางอากาศทางทะเลและภาคพื้นดิน รวมถึงหลบหลีกการรบกวนสัญญาณเรดาร์ของข้าศึก ส่วนอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์สเปต้าที่พัฒนาร่วมกันระหว่าง Thales และ MBDA สามารถระบุตำแหน่งต้นกำเนิดของภัยคุกคามและนำเสนอวิธีที่มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดให้กับนักบิน ไม่ว่าจะเป็นการรบกวนสัญญาณเรดาร์ การยิง flare หรือการบินหลบหลีก คุณลักษณะเด่นของระบบนี้ก็คือ ประเทศที่ซื้อเครื่องบินรบราฟาสามารถอัปเกรดประสิทธิภาพของสเปกตราได้ด้วยการวิเคราะห์และเพิ่มข้อมูลภัยคุกคามใหม่ๆเข้าไปในฐานข้อมูล โดยระบบนี้มีราคาประมาณ 30% ของราคาเครื่องบินรบราฟาทั้งลำ มาต่อในส่วนของประสิทธิภาพกันบ้างค่ะ ในการฝึก Red Flag ในปี 2008 ราฟาได้ทำผลงานชนะ 6 แพ้ 2 ในการต่อสู้ทางอากาศกับ F-16 โดยนักบินของ F-16 ได้ให้สัมภาษณ์ว่าราฟาสามารถทำการบินลุกได้ดีกว่า F-16 มาก นอกจากนี้ในการฝึก ATLC ที่สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ในปี 2009 ในการรบจำลองที่ความสูง 18,000 ฟุต มีความเร็วต่ำกว่าเสียง พันโทกาคาดอนของกองทัพฝรั่งเศสได้เปิดเผยว่าราฟาทำผลงานชนะ 7 แพ้ 1 เมื่อต่อสู้กับยูโรไฟเตอร์ไทฟุนและเสมอ 5 แพ้ 1 เมื่อต่อสู้กับ F-22 Raptor สิ่งที่น่าสนใจก็คือในขณะที่ฝ่ายยูโรไฟเตอร์ไม่ได้แสดงความคิดเห็นต่อการอ้างของฝรั่งเศส พันตรีจอห์นโรเจอร์ซึ่งขับเครื่องบิน F-22 กล่าวว่า F-22 ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่สมบูรณ์เนื่องจากมีถังเชื้อเพลิงภายนอก แต่ปฏิเสธคำกล่าวอ้างของราฟาลที่มีความได้เปรียบกว่า โดยกล่าวว่ามันแตกต่างจากที่เขาจำได้จากการสู้รบ นอกจากนี้พันโทแลนซินซึ่งได้แสดงความเห็นว่า F-22 Raptor ยังคงรักษาความเหนือกว่าอย่างท่วมท้นและไม่เคยแพ้เครื่องบินรบแบบใดเลย ในแง่ของประวัติการรบจริง เครื่องบินราฟาลของกองทัพอากาศและกองทัพเรือฝรั่งเศสได้ปฏิบัติภารกิจรบมากมายในอัฟกานิสถานในช่วงระหว่างปี 2006 ถึง 2011 ในช่วงแรกราฟาลรุ่นแรกๆนั้นใช้ติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ แต่ไม่มีระบบนำวิถีในตัวจึงต้องอาศัยเครื่องบินมิราจ 2000 หรือซูเปอร์เอดองเตอร์ซึ่งเป็นเครื่องบินรุ่นเก่ากว่าในการนำวิถีระเบิด ระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์นี้ได้ถูกติดตั้งเข้ากับราฟาลในปี 2009 ในปี 2011 ราฟาลของทั้งกองทัพอากาศและกองทัพเรือฝรั่งเศสได้เข้าร่วมปฏิบัติการร่วมกันเหนือน่านฟ้าลิเบีย โดยเป็นเครื่องบินกลุ่มแรกที่ปฏิบัติภารกิจเหนือเบงกาซีและตริโปลี ราฟาลได้แสดงประสิทธิภาพผ่านภารกิจโจมตีภาคพื้นด้วยขีปนาวุธนำวิถีแบบแฮมเมอร์และระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ รวมถึงภารกิจโจมตีพิสัยไกลด้วยขีปนาวุธร่อนสแคปและภารกิจลาดตระเวน ในปี 2011 ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของราฟาเมื่อได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์รุ่นใหม่เรดาร์ AESA และระบบที่ได้รับการอัปเกรดก่อนเข้าร่วมในการปฏิบัติการในลิเบียและซีเรีย ราฟาซึ่งเคยถูกมองข้ามในตลาดต่างประเทศได้รับการพัฒนาประสิทธิภาพหลายครั้ง เช่นการติดตั้งเรดาร์ AESA และการใช้ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นสครับพิสัยไกลทำให้เพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทั้งภาคพื้นดินทะเลและอากาศ จนบรรลุมาตรฐานเครื่องบินรบยุคที่ 4.5 หลังจากนั้นได้มีการพัฒนาราฟา F3R ที่ติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเมเทียร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ ส่วนราฟา F4 ที่มีการลดค่าการตรวจจับเรดาร์ RCS และเพิ่มประสิทธิภาพของเรดาร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำให้ราฟาสร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้าในฐานะเครื่องบินรบที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ก็คือจากเครื่องบินรบที่เคยถูกมองข้ามราฟาได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบัน โดยแซงหน้าคู่แข่งอย่าง Eurofighter Typhoon Gripen F-16 F-15 และ FA-18 ของ Boeing ปัจจุบันนอกจากจะได้รับการพิสูจน์ในสนามรบจริงแล้ว ราฟายังได้รับการประเมินว่ามีข้อได้เปรียบในด้านความสามารถในการติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย และปฏิบัติภารกิจได้หลายรูปแบบ อีกทั้งความสามารถในการใช้อาวุธที่เป็นเอกเทศของฝรั่งเศสก็ถือเป็นข้อได้เปรียบอีกประการหนึ่ง นั่นก็เพราะหมายความว่าสามารถได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธจากฝรั่งเศสได้อย่างมั่นคง โดยไม่ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ทางด้านการเมืองกับสหรัฐอเมริกา ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือกรณีของอินโดนีเซียที่เคยถูกคว่ำบาตรการนำเข้าชิ้นส่วนและอาวุธของเครื่องบิน F-16 ของกองทัพอากาศอินโดนีเซียทั้งหมด เนื่องจากข้อพิพาทเรื่องติมอร์ตะวันออก ส่งผลให้อัตราความพร้อมรบของเครื่องบินรบอเมริกันตกลงเหลือ 0% หลังจากได้ประสบกับการที่ระบบอาวุธราคาแพงกลายเป็นเศษเหล็กเพราะการคว่ำบาตรของสหรัฐ อินโดนีเซียจึงตัดสินใจจัดหาเครื่องบินรบของรัสเซียและราฟาลของฝรั่งเศส ซึ่งสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องผลประโยชน์ทางการเมืองกับสหรัฐ กล่าวคือราฟาลในปัจจุบันเป็นผลลัพธ์ของความพยายามของฝรั่งเศสที่พัฒนาระบบและระบบอาวุธทั้งหมดภายใต้ความเชื่อที่ว่าไม่พึ่งพาอาวุธจากประเทศอื่น พร้อมกับอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง คลิปนี้เราได้เรียนรู้ว่าทำไมเครื่องบินรบราฟาลของฝรั่งเศสจึงได้รับความนิยมในตลาดต่างประเทศ และมีสมรรถนะอย่างไรกันบ้างแล้ว และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราฟาลอย่างไร เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ และถ้าเกิดอยากให้ทางช่องทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ